สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมารีวิวปากกา ปากกาพูดได้ค่ะ ภาษาอะไรก็ได้เลยนะคะ เราจะมี
ใครเป็นคนซื้อให้อะคะ
คุณพ่อนี่ค่ะ
ทำยังไงก่อน ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แกะแล้วมาแกะกันสิ
นี่
แกะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณพ่อช่วยสอนเนาะว่าปากกาพูดได้ยังไงนะคะ ใช้งานยังไงเนาะ
อ่า
นี่มีอะไรบ้างนี่เป็นวิธีใช้นะคะ
อันนี้เป็นปากกาหรือเปล่า ลองแกะดูก่อน
ลองแกะดูสิ
ลองแกะโอ้ใช่ปากกาหรือเปล่า
มีอะไรข้างในบ้างคะ
แค่บอก โอ้ยปากกาจริงๆว้าว
ไหนดูข้างในมีอะไรอีกไหมคะ
ปากกา เอาออกมาให้ค่ะ เอา ปลั๊กไฟ
อ๋อนี่เป็นสายชาร์จชาร์จไฟนะคะ สายชาร์จไฟอันนี้เป็นปลั๊กเสียบนะคะ
หนังสือเยอะจังเลยค่ะคุณพ่อ
หนังสือมี ยี่สิบเล่มเลย
ว้าว
อืมนี่เป็นปากกานะคะ
เก
นี่
ไหนยื่นปากกามาให้ดูหน่อยสิคะ เป็นแบบไหนหน้าตา อ๋อ
ว้าว
โอ้ น่ารักจังเลย มีหลายปุ่มด้วยปุ่มมีปุ่มทำอะไรบ้างคะคุณพ่อ
หนังสือเยอะ
นี่ปุ่มอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะปากกานี้ ปิด ปิดได้เองนะถ้าถ้าไม่ได้ใช้ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มเป็นปุ่มเร่งเสียงนะโวลุ่มขึ้นลง
โอ้คะหนังสือเยอะเลยอะทั้งหมดมีกี่เล่มคะเนี่ย กี่เล่มคะป๊าป๊า
ทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบเล่ม
โอ้
โอ้ยี่สิบเล่มเลยเยอะมากเลยเนี่ย
นี่เดี๋ยว นี่นี่เปิดแล้วนะเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราลองจิ้มดูนะลองเทสดูหญิงเนี่ยเขาจะไปที่ตลาดใช่ไหมให้ไปซื้อของใช่ไหมเขาจะมาเจอกันใช่ไหม
Hi.
นั่นทักทายกัน
Hi.
จิ้มที่ผู้หญิงดู
Hi.
อืมสองคนนี้เขาตอบว่า
Hello.
อืม
Hello.
Hello.
อื
Hello.
ม อ้าว เขาถามนี่เขาถามว่าอะไร
May I come in? Yes, please come in. Please sit down. May I come in? Chatty Candy. Hello.
จิ้มตรงนี้ที่เป็นไหมเป็นอะไรมั่ง
Bird. B.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C S I want to sing with me.
อ้าวก็ทักทายเนี่ย
Hi.
ใช่ทักสิ
Hello.
อืม
Good Bye. Goodbye.